พี่น้องครับ ต้นพุทราเฮาก็หลังจากตัดทำสาวได้แล้วประมาณเดือนครับพี่น้อง กำลังแตกกิ่งก้านสวยงามเลยครับ ก่อนที่เฮาสิเลือกกิ่งไว้สองกิ่งเฮาก็ รดน้ำครับพี่น้องรดน้ำ ให้ชุ่มฉ่ำครับ ช่วงนี้ฝนถิ่มช่วง ฝนพายุฤดูร้อนถิ่มช่วงครับ ก็เลยใส่แบบ เครื่อง หน้าสาม ท่อสายยางแบบท่อผ่าแบบหน้าสามครับ สูบมาครับพี่น้องนี่ สูบมาปล่อยใส่ร่องเลยครับพี่น้องนี่ ปล่อยใส่ร่องเลยครับ ช่วงนี้สิหยุดระบบ สายน้ำสปริงเกอร์ไว้ครับ เพราะว่า เขาต้องการปริมาณน้ำหลาย ช่วยในการกระตุ้น แตกใบแตกยอด สร้างกิ่งก้านนะครับพี่น้องให้แข็งแรงครับสะสมอาหารครับ บรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องบรรยากาศเศร้าๆ ช่วงนี้จะให้แบบ ท่อสูบมานะครับพี่น้องเด้อสูบมาครับ เนี่ยพุทราเขากำลัง ต้องการน้ำไหลเลยครับช่วงนี้ พี่น้องมีน้ำนี่สูบใส่เลยครับสูบใส่เลย เขาหยุดระบบสปริงเกอร์อยู่ก่อนช่วงนี้ สปริงเกอร์เขาทำให้ช่วง หลังพุ่นละจากฤดูฝนแล้วนะครับช่วงเก็บหน่วยสุกพุ่นละ นี่คือบรรยากาศ สวยๆครับในสวนครับนี่ตัดหญ้ารอบสองแล้วว่านครับนี่ รดน้ำชุ่มๆเลยครับนี่ กับพี่น้องก็อย่าลืมให้น้ำนะครับเด้อให้น้ำอย่างสม่ำเสมอครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ให้ทุกๆ 3-5 วันครับทุกๆ 3-5 วันให้แบบบ่าวธงเลยครับพี่น้องนี่ ถึงเราจะมีระบบท่อ PE สปริงเกอร์ เขาก็หยุดไว้ก่อนครับช่วงนี้เอาเครื่องหน้า3เลย หน้า3หน้า4สูบมาเลยครับพี่น้องนี่ พุทราเขากำลัง งายังไงครับพี่น้องนี่ เรายังไม่เลือกกิ่งกำลังจะเลือกกิ่งครับตอนนี้อัดน้ำอัดปุ๋ยครับ อัดน้ำอัดปุ๋ย เพื่อเร่งสร้าง ลำต้นแหละครับพี่น้องสร้างลำต้นสร้างยอดสร้างใบครับในการสะสมอาหารครับพี่น้อง เพราะว่าหลังจากตัดมาแบบหน้า1 เดือนเพิ่นก็แตกมากครับเขาให้น้ำให้ปุ๋ยเพิ่นก็เร่งสะสมอาหารครับพี่น้องบัดนี้ ประมาณเข้าเดือนที่2กว่าๆเข้าเดือนที่3เพิ่นก็เริ่มติดดอกครับพี่น้องนี่ มันนั้นเพิ่นก็ติดดอกสมบูรณ์ครับหน่วยหลายหน่วยใหญ่หน่วยบ่ร่วงครับ นี่แหละครับบรรยากาศในสวนครับ สวนพุทราสามรสของบ่าวธงครับพี่น้อง นี่แหละยอดเพิ่นนี่แตกมาบักหลายเลยครับพี่น้องนี่ ลังตอก็เกือบ20ครับ แตกมาบักหลายเลยเนี่ย ยอดเท่ากันนี่ งามอัวครับ ยอดอัวยอดงามเลยนี่ เขียวมื้อนี้ก็จะได้ใส่ปุ๋ยแล้วครับมื้อนี้ให้ น้ำฉ่ำๆแล้วเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่แล้วครับมื้อนี้ ช่วงนี้บ่าวธงสิใส่2577นะครับพี่น้องเด้อ ใช้2577เร่งกระตุ้นยอดอย่างเดียวกระตุ้นยอดสร้างใบ ในการสะสมอาหารอย่างเดียวครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับ ก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าก่อนครับพี่น้องตัดหญ้าก่อน นี่รอบสองนะครับนี่ ตัดไปแล้วหนึ่งรอบขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ ขึ้นมาอีกแล้วนี่ พอดี ฝนบ่ตกได้6-7 มื้อแล้วก็เลยมาอาบน้ำก่อนครับมาอาบน้ำก่อน นี่แหละครับปล่อยเลยครับ ปล่อยมาน้ำคลองเลยครับนี่ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับพี่น้อง เนี่ย ให้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลย คลิปนี้ก็เป็นคลิป พามาเบิ่งการให้น้ำของสวนบ่าวธงนะครับพี่น้องเด้อ การให้น้ำ อันนี้ใส่ขี้งัวครับ ใส่ขี้งัวบ่าวธงสิให้ทั้งแบบ ก้นฝังกบระหว่างแถวแล้วก็ ให้แบบ เอากองไว้ข้างบนครับพี่น้อง มีหลายใส่หลายครับบ่ต้องไป เสียดายบ่ต้องไปขี้ที่ครับพี่น้องยังใส่หลายให้งามครับ เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ